และนี่คือเหตุผลที่เราไม่ชอบการโกนขน สวัสดีค่ะนี่นะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมการกำจัดขนค่ะ เรื่องนี้สำคัญนะคะ เพราะจะทำให้คุณใช้ชีวิตกันได้ง่ายขึ้นค่ะ เชื่อว่าสาวๆ หลาย ๆ คนนะคะ คงมีอาการเดียวกันนะคะ หลังจากโกนขนเสร็จเนาะเราจะมีอาการรู้สึกแสบนะคะระคายเคือง แล้วก็แดงบริเวณที่โกนนะคะแค่นั้นไม่พอนะคะ หลังจากโกนไปวัน 2 วันเนาะตัวเจ้าขนที่เราโกนไปเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นมาทิ่มแทงทำให้เรารู้สึกกังวลใจไม่เรียบเนียน แล้วก็ยังก่อให้เกิดในเรื่องของพวกปัญหาขนคุดตามมาได้อีกนะคะ พอเราโกนไปบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือขนดกขึ้น ขนเยอะขึ้น ขึ้นไว แล้วพอมีการโกนซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆอะค่ะทำให้ผิวบริเวณที่มีอาการโกนนะคะเกิดในเรื่องของพวกอาการหมองคล้ำได้อีกนะคะ โดยเฉพาะบริเวณรักแร้หรือน้องสาวเรานะคะ มากกว่านั้นก็คือหลังจากโกนไปเสร็จอะค่ะเชื่อว่าหลาย ๆ คนมีอาการนี้แน่นอนนะคะ ก็คือในเรื่องของอาการคัน ทำให้เราใช้ชีวิตได้ยากมากเลยล่ะค่ะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันนะคะ ว่าการโกนขนนะคะเป็นวิธีที่รวดเร็วง่ายดายแล้วก็ประหยัดนะคะ ทั้งประหยัดในเรื่องของตัวเวลานะคะแล้วก็ประหยัดในเรื่องของตัวเงินนะคะ เพราะว่ามีดโกนหนึ่งด้ามอะค่ะ เราสามารถนำมาใช้ซ้ำๆได้หลายรอบเลยเนาะแบบอะค่ะเขาจะออกแบบมาให้สามารถใช้ซ้ำได้ โดยการแค่เปลี่ยนในส่วนของตัวใบมีดโกน แล้วก็ด้วยปัญหาหลาย ๆ อย่างนะคะ จากการโกนขนที่แจ้งไปตอนต้นเนาะทำให้เราอะมองหาในเรื่องของวิธีการกำจัดขนที่มันง่าย แล้วก็สะดวกสบายสำหรับเราอะค่ะมากขึ้น ก็เลยมองหาในเรื่องของการเลเซอร์ขนค่ะ ซึ่งแรก ๆ ที่ทำนะคะ ก็จะมีความรู้สึกเจ็บจี๊ดๆๆในช่วง 2-3 ครั้งแรกนิดนึงเนาะแต่ว่าหลังทำไปเสร็จโดยส่วนตัวค่อนข้างชอบมากเลย คือหลังจากทำครั้งแรกเลยอะค่ะ ประมาณ 4-5 วันหลังทำไปอะจะสังเกตได้เลยว่าขนอะมันเริ่มร่วงนะคะ แล้วก็ในรอบที่ 3 รอบที่4อะค่ะ สิ่งที่จะเริ่มสังเกตได้คือขนมันน้อยลงนะคะ ในบางจุดในบางรูขุมขนอะขนมันไม่ขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ทุกวันนี้คือของเราอะแทบจะไม่มีขนแล้วนะคะรักแร้ค่อนข้างจะเนียนที่สำคัญคือพอมันไม่ได้มีการเสียดสีอะค่ะรักแร้ก็เนียนขึ้นใสขึ้นนะคะ เลยตัดสินใจมาทำในเรื่องของตัวเลเซอร์ค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีเพื่อนหรือคนรู้จักที่มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ แนะนำเลยค่ะให้แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนหรือว่าคนรู้จักของคุณนะคะ มาดูเพื่อที่จะได้มีทางออกกับปัญหาที่เขากังวลใจอยู่ค่ะ